สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเก็บบักถั่วขอไปต้มเนาะครับ กะหลายต่อหลายชุดเนาะ ผมก็เคยถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้ว ชุดนี้อันที่ปลูกไว้เฉพาะอุ้มนี่เนาะครับ มันก็เริ่มแก่หมดพี่น้อง แต่ว่าแก่ก็แซ่บเด้ แต่ว่านี่รุ่นนี้ที่ว่ามันยังบ่ทันดำคักเห็นบ่พี่น้อง บ่รู้ว่าแสงมันจะอันนั้นบ่นี่ จั่งซี้ สิก็ต้มแซ่บพี่น้องนี่ แต่ว่าซุมที่ดำแล้วนี่ก็ต้มได้เด้พี่น้องนี่ ก็ต้มได้ บางเม็ดบ่ได้มาเก็บเห็นบ่พี่น้อง มันก็แตก แตกแล้วเม็ดมันก็หล่น นี่เม็ดมันพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งที่มันหล่นมา เห็นบ่ เนี่ยมันหล่นมา มันก็เป็นหน่อแหละพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ นี่ขึ้นหน่อแล้วนี่ นี่หล่นลงมาเป็นหน่อแล้วพี่น้อง สองเม็ดนี่ เดี๋ยวผมก็จะฝังไว้นี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาไว้นี่ก่อน โอ้ย หลุดกล้อง กล้องหลุดเฟรม เห็นบ่ ตอนนี้ผมก็จะเอาไว้นี่ก่อน อันนี้ผมเพิ่งเห็นนี่พี่น้อง <laughs> ผมก็บ่ได้มาเบิ่งมาเก็บอีกเทื่อ โอ้ สองเม็ดนี่มันหล่นลงไปจนมันเป็นหน่อแล้ว มันถืกน้ำฝน อันนี้ก็จะเก็บพี่น้องนี่ นี่ก็ต้มแซ่บเด้นี่พี่น้อง บางเทื่ออาจจะหลุดเฟรมแหน่เนาะ ผมก็ใส่มือหนึ่งจับ มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งเก็บจั่งซี้ อาจจะบ่ถนัด แต่ว่าก็ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง ตอนช่วงที่ปลูกนะมันเป็นช่วงแล้งพี่น้อง บัดทีนี้พอมันเข้าฝนแล้ว บางเม็ดที่มันแก่จัดมันถืกน้ำฝนมันก็จะแตกออกจั่งซี้ แต่ว่าคันเป็นช่วงที่เฮาปลูกแบบช่วงหน้าฝนหรือหน้าที่น้ำเพียงพอนะพี่น้อง หน่วยมันจะใหญ่มากกว่านี้ อันนี้เห็นบ่ มันก็มาลองตองแตง แต่ว่าก็ดกคือเก่านะพี่น้อง เพียงแต่ว่าขนาดฝักมันจะบ่ค่อยยาวปานใดเนาะครับนี่ บางฝักก็ยาว บางฝักก็บ่ค่อยยาว คือใหญ่กับบ่ใหญ่นะพี่น้อง ก็คือมันก็ตามสภาพเนาะ หน้าแล้งคือเฮาปลูกเนี่ยบางเทื่อก็ได้หดน้ำแหน่ บางเทื่อก็บ่ได้หด แต่ว่ามันก็บ่ตาย บ่ตายมาก็ได้เก็บ เห็นบ่ ดกคักพี่น้อง เรื่องดก ทางดกนะ นี่ อันหน่วยใหญ่นี่ก็ใหญ่พี่น้องนี่ นี่ คันหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้ก็ถือว่าโอเค มาตรฐาน 6-7 เม็ดจั่งซี้ก็มาตรฐานพี่น้อง เห็นบ่ ผมก็จะเก็บไปจั่งซี้ล่ะ ก็ถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ่ง ซุมนี้ก็ต้มได้ต้มแซ่บพี่น้อง ขยายพันธุ์ก็ได้ อันนี้ก็คือถั่วขอดกอีหลีเด้พี่น้อง ทางพี้ก็ได้ บางเทื่ออาจจะกล้องหลุดมือ เพราะว่าขาบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องเด้ออันนี้ มือหนึ่งจับ มือหนึ่งเก็บ ตาก็เบิ่งไว้พร้อมจั่งซี้ อาจจะบ่ถนัดปานใด เห็นบ่นี่ โอ้ ฝัก บางฝักก็ใหญ่งามเลยพี่น้อง ผมก็จะเก็บใส่อันนี้ง่ายๆก่อน เห็นบ่ พวงนี้ใหญ่ ต้มได้ครับ ต้มได้ เฮ็ดขนมได้ สำหรับถั่วขอนะ คนเคยกินมักกินก็สิฮู้ว่าแซ่บแม่นบ่พี่น้อง เอาไว้ก่อน ก็จะเก็บไปหมดเนี่ย ซุมแก่จัดแฮ่งต้มแฮ่งมันพี่น้อง เนี่ย ซุมมื้อนี้บ่ทันดำปานใดนี่ นี่แก่จัดนี่ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ นี่ก็เก็บไปหลายชุดแล้วพี่น้อง แต่ว่าชุดหลังสุดมานี่ก็จุดประสงค์บ่แม่นว่าอยากกันเอาไว้แก่ขยายพันธุ์เก็บไว้หมดเด้พี่น้อง แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันก็บ่มีเวลาเก็บ มันเก็บหลายอย่าง ก็เลยปล่อยๆไว้ พี้ทางพี้ก็แฮ่งหลายพี่น้อง ส่วนส่ำนี้นะมันเป็นหน่อยมากเทียบกับไอ้เฮาปลูกอีกช่วงหนึ่งที่เฮาดูแลได้เนาะครับพี่น้อง โอ้ ต้นหนึ่งนี่เป็นงนๆพี่น้อง หลายดกมากเลยสำหรับถั่วขอ แต่ว่าอันนี้ก็หมากอาจจะบ่ใหญ่บ่อันนั้นปานใด เก็บไป กับมื้อนี้มาก็มาถ่ายนี่แหละ เก็บบักถั่วขอให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง บางคนว่า เออ แก่มันกินได้บ่ ต้มแซ่บครับพี่น้อง ปอกต้มปอกเฮ็ดขนมก็ได้จั่งซี้แหละ มื้อนี้เข้ามาเก็บก็ถือโอกาสถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจักวางจักคราว นี่พวงจั่งซี้นะพี่น้อง คันจะต้มแซ่บอีหลีเนาะ นี่ๆๆ เดี๋ยวบ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่นี่ พวงนี่พี่น้องเดี๋ยว เนี่ยพี่น้อง เนี่ยจั่งซี้ ต้ม โอ้ย มันอีหลี เม็ดก็ใหญ่ เนี่ย คันส่ำนี้ คนจะมักต้มอยู่ประมาณนี้แหละ แก่ลักษณะนี้แหละ แต่ว่าคันดำนั่นก็ได้คือกัน มื้อนี้ก็เก็บหมดแหละพี่น้อง เก็บหมดจั่งซี้บ่แม่นตายเด้พี่น้อง ซุมเครือมันก็เป็นดอกขึ้นมาอีกอยู่นี่ มันได้น้ำฝน แต่ว่าเฮาก็ปล่อยแล้วเนาะ ปล่อยแล้วมันได้กินก็ได้กิน บ่ได้กินก็ปลูกใหม่ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ก็หลาย ก็ปลูกถิ่มใส่ฝนไว้ จั่งใดมันก็ได้กินคือเก่า กล้องอาจจะหลุดจักหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเก็บหมดนี่แหละ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละ เฉพาะอุ้มนี่พุ้น อีกอุ้มหนึ่งทางพุ้น อุ้มพุ้นคือเก็บกินได้เรื่อยอะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเม็ดนี่ที่มันหล่นก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะเก็บให้หมดเนาะ อุ้มไปทางพุ้นนะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะเก็บต่อก่อน